พระธรรมหนึ่งพงศกษัตริย์บทที่เจ็ด แต่กษัตริย์โซโลมอน ทรงใช้เวลาก่อสร้างพระราชวังของพระองค์ทั้งสิ้นสิบสามปี พระองค์ทรงสร้างพระตำหนักพนาเลบานอนยาวหนึ่งร้อยศอก กว้างห้าสิบศอก สูงสามสิบศอก ใช้เสาไม้สนซีดาสี่แถว รองรับคานไม้สนซีดาไว้ ทำหลังคาด้วยคานไม้สนซีดาสี่สิบห้าอัน ซึ่งวางอยู่บนเสา โดยแบ่งวางเป็นแถวแถวละสิบห้าอัน มีหน้าต่างอยู่ด้านบนเรียงเป็นชุด ชุดละสามช่อง แต่ละชุดหันหน้าเข้าหากัน ประตูทุกบานเป็นกรอบทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า อยู่ด้านหน้าห้องโถงมีสามชุด ชุดละสามบานหันหน้าเข้าหากัน พระองค์ทรงสร้างระเบียงเสาหารยาวห้าสิบศอก และกว้างสามสิบศอก มีมุกด้านหน้าซึ่งมีเสาหารและหลังคาด้วย ทรงสร้างห้องบัลลังก์หรือท้องพระโรงวินิจฉัยเป็นที่ประทับตัดสินความ กรุด้วยไม้สนสีดาตั้งแต่พื้นจนถึงเพดาน ถัดจากท้องพระโรงวินิจฉัยไปด้านหลัง พระองค์ทรงสร้างวังที่ประทับส่วนพระองค์ และวังของมเหสี ซึ่งเป็นธิดาของฟาโรห์ตามแบบท้องพระโรงวินิจฉัย ตัวอาคารเหล่านี้ทั้งหมดจากด้านนอกถึงลานใหญ่ และจากฐานรากถึงชายคาสร้างด้วยหินอย่างดี ซึ่งวัดให้ได้ขนาดก่อนที่จะสกัด และใช้เลื่อยแต่งทั้งด้านในและด้านนอก ฐานรากเป็นหินก้อนใหญ่คุณภาพดี มีขนาดหน้าตัดแปดศอกบ้างและสิบศอกบ้าง บนชั้นฐานรากวางด้วยหินอย่างดี ตัดให้ได้ขนาด และสลับด้วยคานไม้สนซีดา ทรงสร้างผนังล้อมรอบลานใหญ่จากหินที่ตัดแต่งไว้แล้วสามชั้น สลับด้วยชั้นคานไม้สนซีดา ตามแบบลานชั้นในและมุกหน้าของพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า กษัตริย์โซโลมอน ทรงให้นำชายคนหนึ่งชื่อฮูรามมาจากเมืองไทระ มารดาของเขาเป็นหญิงม่ายจากเผ่านัฟทาลี ส่วนบิดาเป็นชาวเมืองไทระและเป็นช่างทองสำริด ฮูรามเชี่ยวชาญและมีฝีมือในงานทองสำริดทุกชนิด เขามาเข้าเฝ้าโซโลมอน และทำงานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมาย ฮูราม หล่อเสาหารทองสำริดสองต้น แต่ละต้นสูงสิบแปดศอก เส้นรอบวงสิบสองศอก เขาหล่อหัวเสาทองสำริดสูงห้าศอก เพื่อติดบนยอดเสาหาร มีตะข่ายโซ่ระย้าประดับหัวเสา เสาละเจ็ดสาย เขาทำผลทับทิมสองแถว ติดรอบโซ่ระย้าประดับหัวเสาทั้งสองต้น ส่วนหัวเสาหารที่มุกหน้า ตกแต่งเป็นรูปดอกลิลลี่สูงสี่ศอก บนหัวเสาทั้งสองต้นเหนือบัวคว่ำ ถัดจากสร้อยระย้าขึ้นไป เป็นแถวผลทับทิมสองร้อยผลโดยรอบ เขาตั้งเสาหารทั้งสองไว้ที่มุกหน้าของพระวิหาร เสาทางใต้ตั้งชื่อว่ายาคีน เสาทางเหนือตั้งชื่อว่าโบอาส หัวเสา มีรูปทรงเป็นดอกลิลลี่ เป็นอันว่างานเสาหารก็เสร็จเรียบร้อย ฮูราม หล่อขันสาครทรงกลมด้วยโลหะสูงห้าศอก เส้นผ่าศูนย์กลางสิบศอก และเส้นรอบวงสามสิบศอก ใต้ขอบขันด้านนอกตกแต่งเป็นลายเครือเถาสองแถว ศอกละสิบรูป หล่อเป็นเนื้อเดียวกันกับขันสาคร ขันสาครนี้ ตั้งอยู่บนวัวทองสำริดสิบสองตัว หันหลังเข้าหากันตรงกลาง หันหน้าไปทางทิศเหนือ ใต้ตะวันออกและตะวันตกทิศละสามตัว ขันสาครหนาหนึ่งฝ่ามือ ปากขันเหมือนขอบถ้วย ซึ่งเหมือนกับดอกลิลลี่บาน จุน้ำได้ประมาณสี่สิบสี่กิโลลิตร ฮูรามยังทำแท่นเคลื่อนที่ด้วยทองสำริดสิบแท่น แต่ละแท่นกว้างยาวสี่ศอกสูงสามศอก แท่นเหล่านี้ สร้างขึ้นในลักษณะนี้คือ มีผนังที่ยึดติดอยู่กับกรอบในแนวตั้ง เขาสลักรูปสิงโต วัวและเครูปไว้บนกรอบและบนผนังนั้น ด้านบนและล่างของสิงโตและวัวเป็นลวดลายพวงมาลาที่สลักลายด้วยค้อน แต่ละแท่น มีล้อทองสำริดสี่ล้อ และเพลาทองสำริด แต่ละแท่นรองรับอ่างซึ่งตั้งอยู่บนที่หนุนทั้งสี่ ซึ่งหล่อขึ้นโดยมีพวงมาลาประดับแต่ละด้าน ภายในแท่นนี้มีช่องเปิดเป็นรูปทรงกลมลึกหนึ่งศอก วัดรอบช่องเปิดทรงกลมรวมฐานได้หนึ่งศอกครึ่ง มีลายสลับรอบช่องเปิด ผนังของแท่น ตั้งเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ไม่ใช่วงกลม ล้อทั้งสี่อยู่ใต้ผนัง และเพลาล้อติดเข้ากับตัวแท่นเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อหนึ่งศอกครึ่ง ล้อทำขึ้นคล้ายกับล้อรถรบ ทั้งเพลา ซี่ล้อ ขอบและดุมล้อล้วนหล่อขึ้นจากโลหะ แต่ละแท่นมีที่จับที่มุมทั้งสี่มุมละอัน ยื่นออกมาจากแท่น ที่ด้านบนของแท่นมีปลอกทรงกลมลึกครึ่งศอก ทั้งที่หนุนกับผนังยึดติดเข้ากับด้านบนของแท่น เขาสลักรูปเครูบ สิงโต ต้นอินทผลัม บนพื้นผิวของที่หนุน และบนผนังตลอดจนที่ว่างทุกแห่ง และมีพวงมาลาอยู่โดยรอบ แท่นทั้งสิบสร้างขึ้นตามนี้ โดยมีขนาดและรูปทรงเดียวกัน หล่อจากพิมพ์เดียวกัน จากนั้นเขาทำอ่างทองสำริดสิบใบ เส้นผ่าศูนย์กลางสี่ศอก ตั้งไว้บนแท่น แท่นละใบ แต่ละใบจุน้ำได้ประมาณแปดร้อยแปดสิบลิตร เขาตั้งแท่นเหล่านี้ไว้ที่ด้านใต้ของพระวิหารห้าแท่น และด้านเหนือห้าแท่น ส่วนขันสาครนั้น อยู่ทางด้านใต้ที่มุมด้านตะวันออกเฉียงใต้ของพระวิหาร เขายังได้ทำชาม อ่าง ทัพพี และชามประพรมด้วย ในที่สุดฮูรามจึงทำงานทั้งหมดที่กษัตริย์โซโลมอนทรงมอบหมายในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำเร็จครบถ้วนได้แก่ เสาหารสองต้น หัวเสารูปบัวคว่ำสองหัว ตาข่ายประดับหัวเสาสองชุด ทับทิมสี่ร้อยผลสำหรับตาข่ายสองชุด ตาข่ายแต่ละชุดมีทับทิมสองแถว ประดับอยู่บนหัวเสารูปบัวคว่ำ แท่นทองสำริดสิบแท่นพร้อมอ่าง ขันสาคร และวัวสิบสองตัวซึ่งรองรับขัน หม้อ ทัพพี และชามประพรม ฮูรามได้ทำสิ่งเหล่านี้ถวายกษัตริย์โซโลมอนสำหรับพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยใช้ทองสำริดขัดเงา กษัตริย์ทรงให้หล่อสิ่งเหล่านี้ขึ้นด้วยเบ้าดินเหนียวในที่ราบแห่งแม่น้ำจอร์แดน ระหว่างเมืองสุคตและเมืองสาเรธาน กษัตริย์โซโลมอนไม่ได้ให้ชั่งน้ำหนักสิ่งเหล่านี้ เพราะว่ามีจำนวนมากมาย จึงไม่ทราบน้ำหนักที่แน่นอนของทองสำริด โซโลมอนยังได้ทรงทำเครื่องใช้ทั้งปวงที่อยู่ในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้แก่ แท่นบูชาทองคำ โต๊ะทองคำสำหรับวางขนมปังเบื้องพระพักตร์ คันประทีปทองคำบริสุทธิ์ วางไว้ด้านหน้าอภิสุทธิสถาน ทั้งด้านซ้ายและขวา ด้านละห้าคัน ลวดลายดอกไม้ ตะเกียงและคีมทำด้วยทองคำ ขันทองคำบริสุทธิ์ กรรไกรตัดไส้ตะเกียง อ่างประพรม จานชาม และกระถางไฟ เบ้าทองคำของประตูห้องชั้นในสุด คือประตูอภิสุทธิสถาน และของประตูห้องโถงกลางของพระวิหาร เมื่องานทั้งปวงสำหรับพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว โซโลมอนทรงนำเงิน ทอง และเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ซึ่งดาวิดราชบิดาถวายไว้เพื่อการนี้ มาเก็บไว้ในคลังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า